สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นมีดหมอนะครับ มีดหมอ นะครับขนาด 2.5 นิ้วฮะตัวใบมีด 2.5 นิ้วนะครับไม้ดำดง นะครับด้ามแกะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าท่าน นะครับ มีบารมีปราบภูตผีปีศาจได้ฉะนั้นมีดหมอที่ทำเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ด้ามเป็นท้าวเวสสุวรรณก็จะมี ฤทธิ์อำนาจทางด้านนี้นะครับเสกโดยอาจารย์ทอง นะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ซึ่งท่านเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับสมัย แต่นานมาแล้วท่านก็ได้รับมอบหมายนะครับให้ อาจารย์ยันให้ปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองของหลวงพ่อคูณตั้งแต่สมัยหลวงพ่อคูณมี ชีวิตอยู่ส่วนท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็น จตุโลกบาลนะครับที่มีสินทรัพย์มากทรัพย์สินมากแล้วก็ ภูตผี ปีศาจเกรงกลัวนะครับ เป็นนายของปีศาจทั้งหลายผีทั้งหลายนะครับ เป็นไม้ดำดงนะไม้ดำดงก็คือไม้เครือกับไม้ งิ้วดำนะฮะ ไม้งิ้วดำเป็นไม้ที่มีเป็นธนสิทธิ์นั่นเองนะครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วยังไม่ทันเสกก็ศักดิ์สิทธิ์ นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ มีดหมอวาระ6 รอบ 72 ปีนะครับหลวงพ่อทอง นะครับครูวิสุทธิวิทยาคมนะครับ มาพร้อมด้านนี้ นะครับให้ชมหลายๆด้านงานแกะสวยนะครับ แกะท้าวเวสสุวรรณสวย เดี๋ยวให้ดูตอนอยู่ในฝักอีกทีโจอีกทีนะฮะตอนใส่ในฝักเรียบร้อยแล้ว นะครับ สวยสดงดงาม ใช้พกติดตัวนะครับเวลาเดินทางไปไหนนะครับที่ ทุกที่นะฮะ ผู้ผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ อย่างเช่นบางที่บางโรงแรมโรงแรมเนี่ย นะครับคนที่เดินทำมาค้าขายเดินทางทำมาค้าขายเนี่ย บางทีชอบมีผู้ผีปีศาจรบกวน นะครับก็ติดมีดหมอไป นะครับแล้วก็ช่วยเรื่องทำมาค้าขายด้วย นะครับสนใจ นะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ